เอาเนาะ
ครั้งแรกที่ข้ามขัวมิตรภาพอยู่ด่าน
อ่า
ด่านหนองคาย
นี่
กัน
อ้าวก้าวสบายดีนะทุกคนมื้อนี้พบกับลินดาสาวจากลาวเนาะมื้อนี้ลินดาก็ได้ข้ามเนาะทุกคนได้ข้ามด้านก็คือได้เอารถข้ามเนาะมื้อนี้รับหน้าที่เป็นคนเบิ่ง จี พี เอส <laughs> เนาะทุกคนแล้วก็จะมีอ่านี่
ถ้าเราไปเบิ่ง
แน่นอน
เขียน
<laughs> ไอ้บินพูนเจริญเนาะเอ้ยโอนสาวลาวแล้วก็บิ๊กเซฟนะทุกคนซึ่งว่า เวลาได้อยู่ที่อ่าอุดรเป็นที่เรียบร้อย แต่บอกผมว่าเราสิได้ไปบ่เพราะว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเนาะทุกคน เราเป็นแม่เลี้ยงตอนนี้และเด็กๆหลายคนบอกผมว่าสิได้ไปนำเฮาบ่ ฮอดอุดรแล้วเฮาสิโทรหาเราอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน นี่ ฮอดเลยเด้อเนาะเอารถข้ามมาเทื่อแรกเนาะ มึง ปิ้นโกปิ้นหง่ายเนาะจำเพื่อสิแล้วเออครั้งแรกนี่ก็อยากซักษาหน่อยนึง อ่ะอันนี้ฮอดด้านแล้วเราก็สิได้ลงไปจำอีกเทื่อนึงเนาะ แล้วก็ได้ซื้ออันประกันภัย เพื่อเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบอ่า คือว่าแล้วเนาะนึ่งมาใส่เข็มขัด ตอนนี้ยังบ่ได้ใส่ซ้ำนี่ อืม โอเคเนาะจักหน้อยเฮาอ่ะจำอีหยังแล้วเฮาใส่เข็มขัดเนาะทุกคนใส่เข็มขัดซื้ออันประกันภัย เฮ็ดทุกอย่างให้มันถูกต้องขับรถซาแล้วก็ อ่าถูกระเบียบกฎจราจรในบัดนี้ค่ะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแหละ อ่าเนาะ จักหน้อยนี่เฮาก็สิลงไปจำเนาะทุกคนก็เพื่อสิแล้ว เพื่อสิได้มาไทยก็บ่แม่นเรื่องง่าย เฮาสิไปอันญี่ปุ่นเกาหลีได้เนาะ <laughs> ถ้ามาไทยก็ต้องใช้เวลาส่ำนี้ล่ะ
มาไทยก็ยังสิบ่รอดแหละ
โอ้มาไทยก็สิบ่รอดเลยเฮาสิไปเกาหลี
ประธานว่าสิเราไปศัลยกรรมอยู่เกาหลี
<laughs> อ่าเนาะทุกคนเฮาก็ฮอดแล้วตอนนี้เฮาลงไปจ้ำก่อนเด้อแล้วเฮาค่อยมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งใหม่เนาะสบายดีเนาะทุกคนตอนนี้ลินดากะได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่ที่หนองคายเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าใช้เวลาโดนโดนเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะลินดากะบ่ฮู้เออไผกะบ่ฮู้เนาะว่าต้องได้จำอย่างแน่จำจำจำ ครั้งแรกเนาะทุกคนก็บ่เป็นอย่างรอบต่อไปก็คือสิไหวกว่านี้เนาะทุกคน ตอนนี้ลินดากะ กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าหากะออกมาจากด่านเขายืนอยู่ด่านนั้นก็สี่ชั่วโมงแล้วอะเออ <laughs> เมื่อยอีหลีเนาะเอามื้อนี้พวกเราก็จะพากันไปที่ วงเพชรลำเพลินนะทุกคนพากันไปเบิ่งเอ้ยคำลาเนาะก็คือ รอบนี้ก็จะมาสี่คนเนาะทุกคนมีเอ้ยอ้นเนาะไอ้บินเนาะแล้วก็เป็นโซเฟอร์ของเฮาก็คือบิ๊กซี่มื้อนี้ลินดาก็ เป็นอาหน้าที่เบิ่ง จี พี เอส เนาะทุกคน เบิ่งแผนที่เพราะว่าลินดานี่จะเก่งเรื่องเบิ่งแผนที่น้อยนึงว่าซั่นซะ อ่าและเบิ่งกันเนาะว่าเบิ่งแผนที่เกมแบบนี้จะพากันหลงหรือบ่เนาะตอนนี้มีไอโอนเนาะ และก็ไอบินพลเจริญนี่แล้วก็จะเป็นทางหน้านี่ก็จะเป็นรถบิ๊กเซฟเนาะทุกคน ระยะทางที่เรามากะ บ่ได้ไกลเนาะทุกคนกะน่าจะอีกแป๊บเดียวเราก็จะไปฮอดบ้านแพงเนาะทุกคน อ่าครั้งต่อไปก็จะไวครั้งต่อไปเพราะว่ารอบนี้เราจ้ำมือแล้วแล้วก็ จ้ำมือแล้วก็ เราติด คิว อาร์โค้ดไม่อย่างเรียบร้อยทั้งหมดตอนนี้เราก็จะพากันเดินทางไปเลยนะทุกคนเพื่อจะเป็นการบ่เสียเวลาเนาะเออ เอ้ยมาฮอดประเทศไทยแล้วก็มีแฮงมีแฮงหลายเนาะทุกคนดีใจดีอกดีใจที่ได้มาเที่ยวเนาะทุกคน อืม นี่ ไอโอนเพิ่นก็กำลังเบิ่งถนนหนทางว่าซั่นงามเพิ่นว่า เอ้ยเบิ่งไหม ย่างเบิ่งเนาะ ย่างเบิ่งถนนหนทางเพิ่นว่าอั่น งามแท้งามว่าเนาะทุกคน เพราะว่า เอ่อก็คือจังคืออ่าทางเข้าบ้านเฮาหัน ก็งามคือกันเนาะคือจังทางหน้าเฮือนลินดา <laughs> โอ้ย เนาะมาฮอดแล้วมาถึงก็ดีนะทุกคนถนนหนทางดีกะขับรถก็ง่ายเนาะก็มีแต่ว่าสิค่อยไปค่อยมาเนาะเพื่อความปลอดภัย เวลากะคือสิบ่ได้ไปเนาะทุกคน เวลาหัน เป็นแม่เลี้ยงเด็ก เออ เด็กสามคนเนาะย้านบ่ไหว ไปทีมหันเอาบ่ร้อนเนาะทุกคน เวลาเพิ่นก็สิเอาช่วยว่าซั่นเมื่อวานนี้กะ อันว่าอัน แซดมาบอกว่า เออบ่ได้ไปเด้ออืม เพราะว่าญาติเอื้อหันบ่ไหวเพิ่นก็เลยลินดาก็โอเคบ่เป็นหยังเนาะเอาตามที่สะดวกนะทุกคนใครที่สะดวกก็ไปเนาะอยากให้ไปแบบด้วยความเต็ม อ่า เต็มที่เต็มใจด้วยความที่แบบเราบ่มีเวียกมีงานเราไปแล้วเราก็จะได้เที่ยวลิ้นสนุกสุขสบายว่าซั่นซะเราจึงบ่ได้คิดว่า โอ้ยยังมีเวียกยังมีงานอยู่นั่นนู่นนี่เนาะมันก็สิยากไปว่าลิ้นก็บ่ม่วน คือจังพวกเรานี่ เอียนเต้นหน้าเวทีเลย เพราะว่าเคลียร์เวียกเคลียร์งานเรียบร้อยนะทุกคนมีคนส่งเครื่องส่งของให้แล้วไปะเราก็ไปกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าว่ามันโดดกว่านี้ก็ยานมันค่ำก่อนเนาะทุกคนไปไปกันเลย เข้าเลยเอ็มจังเฝ้า เอาเนาะทุกคนตอนนี้ลินดากะได้มาจอดแวะปั๊มเนาะทุกคน อ่า เอารถมาก็จะมีความสะดวกสบายแบบนี้เลยเนาะนี่ บนอยู่บนนั่งกะสบายเนาะทุกคน อืม อันนี้ก็เฮาก็เอารถไถเฮือนมาว่าซะๆเนาะเอารถไถเฮือนเฮามา รถพี่รถน้องเฮามา เพราะว่า อ่าเฮาเดินทางมาไทยครั้งนี้กะลินดาก็จะมาเว้าเรื่องความสะดวกและบ่สะดวกเนาะหนึ่งมาก็คือ การที่เฮามาไทยนี่ก็เอารถมาเองนี่ก็ข้อข้อสะดวกก็คือจ้างนี้เลยเนาะเฮาสามารถแวะปั๊มได้เนาะทุกคนแวะปั๊มอยาก เข้าใส่ก็เข้าเฮาอยากกินหยังก็แวะส่ำใดก็แวะหั้นนะ ข้อดีของเฮาก็อยากไปไสเฮาก็ไปแบบว่าคันว่าข้อเสีย ข้อเสียก็คือเฮาได้อ่า ยืนอันนั้นโดน ยืนแบบว่าจำเอกสารนู่นนั่นนี่ก็จะเสียเวลานิดนึงคันว่าเฮามาแต่โตก็มีแต่ว่าจำจำปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็มา อันนี้ก็คือสบายเนาะทุกคน แต่ว่าก็คือว่าหันแหละ เออ มันก็ได้ความแปลกใหม่ได้สิ่งใหม่ๆเฮ็ดให้แบบได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมื้อนี้ลินดากะ รับบทเป็นคนดู จี พี เอส มื้อนั้นไปเบิ่ง จี พี เอส ให้เจ๊เขียว อ่า คนบอก จี พี เอส ผิด <laughs> แต่คนอัน แต่คนขับหันน่ะบ่ผิด เออ เจอ่ะเขียวกับเจเขียว เป็นคนที่ขับรถเก่งเนาะทุกคนขับรถที่ฝั่งไทยคือเก่งมื้อนี้เฮากะ ได้อ่าบิ๊กเซฟเนาะทุกคนที่จะมาเป็นโซเฟอร์ เพราะว่าไอบินพลเจริญกับบ่มีใบขับขี่ลินดากับบ่มีเอ้ยอ้นกับบ่มีเนาะทุกคน คนที่มีใบขับขี่ก็จะมีเป็นบิ๊กเซฟเด้อ ฝากไปติดตามซ่องเพื่อนแน่เนาะทุกคน อันนี้ก็ขอบอกขอบใจเนาะที่ว่ามาขับรถให้เฮาในมือนี้ไอเอกอะบ่ได้มานำเนาะทุกคน
อ่า
ไอเอได้เอารถจักรไอบินพลเจริญเลาะอยู่ที่เวียงจันทน์แม่นบ่
แม่นไอเอมื้อนี้ไอเอไปอันสีหอม
อืม อ่า
ไปสีหอมกับไปพักสั้น
นี่นี่ อ่า thank you
เฮาก็มาไทย
thank you เนาะที่ว่ามาช่วยเฮาขับรถไปในมือนี้ เพราะว่าคันว่าให้ลินดานี่เบิ่ง จี พี เอส ได้อยู่เนาะทุกคน เสียดายเอล่าเนาะว่าสิมาหากันมาหาคู่อีกแล้ว เพราะว่าไลฟ์สดหั่นนะสามสิบแปดรอบละ ยังไม่ได้แฟน <laughs> เอล่ากะบ่ได้มาเนาะมื้อนี้ ยังคนนึงได้ยังไอ้บินพลเจริญได้
หืม
ยังไงเออ
ยังวะ เอาสิไปแล้วก่อนนี่นะ
สีออกแล้ว
ไหน
เออ
นี่จะไม่ได้นะ ได้เลย
<laughs> ออกออกมาฮอด ยืนหันไปหันมาอยู่แล้วเลยเนาะไอ้บินพลเจริญ <laughs> เกือบเฮาลืมเนาะทุกคน ขายแต่ลินดาทวงก้อนเนาะตอนนี้เฮาก็ฮอดปั๊มบงว่าปั๊ม
อยากสร้างเว็บ
อยู่ใส่เนาะทุกคนนี่ อยู่ที่อยู่ข้างรถคันสีแดงพีเด้อ <laughs> เนาะอีกจักน้อยพูดแล้วเฮาก็จึงได้ฮอดได้ถึงอ่ะลินดาก็จะมาถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้เนาะถ้าฮอดแล้วเฮาก็จะลงให้เบิ่งอีกคลิปนึงเลยทุกคน เพราะว่า อ่ายังอีกโดนเพื่อเฮาจะฮอดนะเนาะลินดากะมีแต่ อ่ามาเว้าเรื่องการเดินทางนี่แหละเนาะทุกคนนี่ ก็จะเฮ็ดปื้มปื้มอันนี้มานี่นะปื้มอันนี้มา ในราคาแสนห้าพันกีบนะทุกคนเฮาไปเฮ็ดปื้มอันนี้ ราคาบ่แพงเนาะทุกคน ได้กับมือเลย ตัวนี้ได้กับมือเลย บางคนก็สองสามมือบางคนก็อาทิตย์หนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็ อ่าแต่พวกเฮาก็ นี่ เงินที่อ่า เอฟ ซี ให้เนาะทุกคน มือเฮาไลฟ์สดเนาะเอยโอนเขาก็ให้เอยโอนไปเฮ็ดปื้มฟ้าเนาะทุกคนเพื่อเป็นการเดินทางมาสะดวก เพราะว่าคันเฮ็ดพาสปอร์ตหันสามเดือนก็ ยังบ่แล้วคนหลาย อืมหลายโพสต์เนาะทุกคนนี่ เป็นปื้มฟ้าอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบพาสปอร์ตลาวเบิก จะบ่คือสีพาสปอร์ตอยู่ไทยเนาะทุกคน อันนี้พาสปอร์ตลาวเด้อ นี่เนาะปื้มรถกับสีหนึ่งต่างหากเนาะมีครบเลย พวกเราก็มีครบแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาง่ายสะดวกเลยเนาะปื้มฟ้านี้ได้สามมื้อสองคืนเด้อทุกคน พาสปอร์ตนี้ได้สักเก้ามื้อบ่อืมพาสปอร์ตนี้จะได้โดนหน่อยนึงเนาะ อ่ะลินดาก็จะว่าประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปฝากติดตามช่องไออ้นอ่า
บ่ไหวทุกคนอยากนอนแล้วเมื่อย
<laughs> อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องไออ้นสาวลาวเด้อทุกคนในบินพลเจริญบิ๊กเซฟเนาะลินดาสาวลาว
เหนื่อยแล้ว
แล้วก็พี่น้องเฮาทางเพชรลำเพลินเจ้ของเจ้ขาวเอื้อยคำลาเป็ดน้อยเนาะบ่ว่าจะเป็น อ่าไผ่ต่อไผ่ฝากติดตามพวกเฮาเด้อสำหรับคลิปนี้ลินดากะจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อบ๊ายบาย